อีกท่านหนึ่งครับเป็น CEO และเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมายนะครับ แล้วก็น่าจะรู้จักกันดีในชื่อแกะดำทำธุรกิจครับ คุณประเสริฐเอี่ยมรุ่งโรจน์ครับเชิญครับ
เป็นคนที่ อ่านหนังสือเยอะมาก
ครับ
นะฮะ ไม่ใช่อ่านหนังสืออย่างเดียว วันหนึ่งก็จะอยู่บน ไอ้ตัว โน้ตบุ๊กเนี่ยต่ำสุดก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่า
อืม
นะครับ
ฮะ
ก็อ่านข้อมูล
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตอนแรกไปใช้ progressive lens ของที่อื่นเนี่ย
ครับ
ก็โอเค
ครับ
ใช้ไปใช้มาอ่านไม่ได้เลยครับ
ทำไมอ่านไม่ได้
เวียนหัวก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงมีวันหนึ่งก็หุ้นส่วนผมก็บอกว่า
ครับ
ลองมาที่นี่แล้วกันนะฮะผมก็มาลองดู
ครับ
ก็สิ่งแรกที่ตกใจก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปอะครับ
คืออะไร อะไรฮะ
บอกว่าราคาไอ้ตัวแว่นเนี่ยคู่ละแสนใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อฮะ
ก็เราก็บอกอ่ะเออแสนก็แสนก็ไม่เป็นไรแล้วก็ลองทำดู
ครับ ฮะ
นะฮะ ผมต้องบอกงี้ครับ ในชีวิตผมเนี่ยให้ผมใส่แว่นตลอดเวลา
อืม
ทำไม่ได้
ครับ
คือผลมันคือว่าเราต้องมองเขาเรียกว่า ยาวกับสั้นคู่กันเนี่ย มันก็จะเวียนหัว
ครับ
แต่พอมาใช้แว่นของที่นี่
ฮะ
ก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ
ครับ
นะฮะก็ใส่แว่นอย่างเงี้ยตลอดเวลาได้
ครับ
นะครับ
สายตาคุณประเสริฐมีอะไรบ้างสั้น
ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งน่าจะเอียงด้วยผมก็จำไม่ได้
เอียงเอียงด้วยไหม เอียง
ผมก็จำตัวเองไม่ได้
ฮะคือ
คุณโบบีคงจำของผมได้
เพราะข้อมูลมีอยู่คือครบเซตแต่ว่าพออะไรทุกอย่างมารวมอยู่ในเลนส์คู่เดียวเนี่ยมันเดิมมันไม่สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวัน
นะฮะ ฮะ เวียนหัวเวียนหัว
เวียนหัวแต่ตอนนี้เป็นไงฮะ
ก็อย่างที่ว่าเนี่ย ตอนนี้ผมใส่แว่นตลอด 24 ชั่วโมงได้
ใส่ได้ครับ
แล้วที่มา เมื่อน่าจะสัก อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ผมยิ่งประหลาดใจใหญ่นะครับ
อะไรฮะ
คือครั้งแรกที่มาเจอคุณโบบีเนี่ยคุณโบบีบอกว่าให้ตัดแว่น2อัน
ครับ
นะครับ ผมพูดตรงๆเลย ผมใช้แค่อันเดียวไอ้แว่นสายตาที่อ่านเนี่ยผมไม่ได้ใช้หรอก
ฮะ ฮะ
นี่ล่าสุดแกมาบอกว่า ให้ผมตัดแว่น3 อันนะฮะ
อ่าฮะ แล้วอีกอันเพื่ออะไร
ผมก็บอกว่าคุณโบบีอันเดียวก็พอ
นะโอ้โห
นะฮะ แกทนิดแกอธิบายเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจทันที
คือ
คือว่า ระยะการมองของคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับหนึ่งเวลาอ่านหนังสือเนี่ยระยะมันแค่นี้
ครับ
สองเวลาที่คุณอ่านโน้ตบุ๊กระยะคุณอีกระยะหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ครับ
สามระยะที่คุณมองไกล
ครับ
นะครับสิ่งที่คุณโบบิบอกผมก็คือว่าแว่นทั้งสามอันเนี่ยทำงานที่ระยะของการมองเห็นที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ตอนแรกผมไม่ค่อยเห็นด้วยคุณโบบินะฮะแต่พอคุณโบบิมาอธิบายเนี่ยผมเข้าใจเลยเพราะเมื่อผมเอาแว่นอันเนี้ย
ครับ ครับ ฮะ
อ่านหนังสือกับ ดูคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
ความชัดไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ความหมายก็คือว่าถ้า คนเราเนี่ยต้องทำงานที่ใช้สายตาเนี่ย
ครับ
นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียคุณโบบินะครับผมพูดให้
อ่า
นะฮะ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าโอ้โห แว่นตา 2-3 แสน
อืม
ซื้อไปทำไม
ฮะ
อันนี้ผมจะตอบอย่างนี้ครับ
ว่าอะไรฮะ
ชีวิตผมเนี่ย
ครับ
อวัยวะที่ทำเงินให้ผมเนี่ยมีอยู่แค่สองอย่าง
คือ สมองกับ
ตา
สายตา
ใช่ไหมฮะเพราะว่าผมเป็นคน
ครับ
ผมเป็นนักคิดแล้วก็นักเขียน
ใช่ใช่ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษนะครับไอ้เงินแสนเนี่ยสำหรับผมผมบอกว่า ไม่ใช่เป็นปัญหา
อืม
เพราะว่าอย่างนี้นะครับเอาภาษาง่ายที่สุดที่พวกเราพึงจะพอจะเข้าใจกันได้
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ยมันอยู่กับเรา24ชั่วโมงแต่คุณซื้อรถคันละ10
ครับ
ล้านน่ะ
อืม
คุณอยู่กับรถกี่ชั่วโมงครับวันหนึ่งผมให้คุณอยู่เต็มที่3ชั่วโมง
ครับ
ถ้าพูดเปรียบเทียบอันนี้จะเข้าใจครับ
อืม ฮะ